สิงห์ปาร์คเชียงรายนะครับเขามีการจัดเทศกาลบอลลูนนานาชาติ แล้วก็กิจกรรมบอกรักในวันวาเลนไทน์จะส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์นะครับแล้วก็จะปั้นให้จังหวัดเชียงราย เป็นจุดหมายปลายทางของคู่รักในระดับโลกเลยนะครับติดตามจากรายงานนะครับและเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สิบห้า คู่รักเข้าร่วมกิจกรรม Balloon Love บอกรักบนฟ้า ในเทศกาลบอลลูนนานาชาติ International Balloon Fiesta สองพันยี่สิบสี่ ครั้งที่ หก หนึ่งในเทศกาลใหญ่ประจำปีที่กลับมาสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวและชาวเชียงราย โดยสิงห์ปาร์คเชียงรายในเครือบริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด ร่วมกับพันธมิตร รังสรรค์ขึ้นต้อนรับวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมา บรรดาคู่รักได้ขึ้นบอลลูนไปบอกรักกันเหนือท้องฟ้าท่ามกลางขุนเขา ตื่นตากับความสวยงามของเมืองเชียงรายแบบ สามร้อยหกสิบ องศา โดยมีคู่รักถือฤกษ์ดีจดทะเบียนสมรสด้วย งานนี้ยังดึงดูดให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เข้ามาเยี่ยมชมความสวยงามของบอลลูนนานาชาติหลากสีสันในงานกว่า สามสิบ ลูก ท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติก คุณผู้ชมคะเทศกาลบอลลูนนานาชาตินะคะ ถือเป็นการท่องเที่ยวที่สร้างประสบการณ์ใหม่ ซึ่งตอบโจทย์ให้กับนักท่องเที่ยวกลุ่มคู่รักคู่แต่งงานหรือว่าฮันนีมูนค่ะ ซึ่งเชียงรายนี่แหละค่ะถือว่ามีความพยายามผลักดันนะคะ ที่จะให้เป็นจุดหมายปลายทาง การท่องเที่ยวของกลุ่มคู่รักที่มีกำลังซื้อสูง และนิยมพักโรงแรม ห้า ดาว และมีการท่องเที่ยวที่จะกระจายรายได้ให้กับท้องถิ่นเป็นอย่างมากด้วยค่ะ
คือเรามองว่าเชียงรายเองเป็นเมืองที่มีศักยภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นศิลปวัฒนธรรมนะครับ คนหรือว่าอาหารและอากาศนะครับ เราพยายามจะผลักดันนะฮะให้เป็น world class destination เกี่ยวกับเรื่องของ love destination ของคู่รักนะครับ คิดว่าเป็นกิจกรรมที่น่าจะต้องดึงดูดกลุ่มคนเหล่านั้นนะครับ
ในปีนี้มีบอลลูนนานาชาติหลากสีสันกว่า สามสิบ ลูกจาก สิบเอ็ด ประเทศทั่วโลก อาทิสหรัฐอเมริกา ฝรั่งเศส อังกฤษ ญี่ปุ่น ลัตเวีย เกาหลีใต้ ออสเตรเลีย สวิตเซอร์แลนด์ ออสเตรีย เวียดนาม และไทย การแสดงโชว์บอลลูน แสงสีเสียง ในชุดบอลลูน Magic Night Glow การแข่งขันบอลลูนนานาชาติ การแสดงโขนกลางแปลงชุดใหญ่ ใกล้ชิดคนดู เรื่องรามเกียรติ์ชุด พระจักรีทรงกลดปฐมบทรามเกียรติ์จากกลุ่มศิลปินวังหน้ากว่า หนึ่งร้อย ชีวิต เฉพาะวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด และคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังตลอด ห้า วัน ห้า คืน ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบแปด กุมภาพันธ์นี้